ใครดูก็มีแต่รอยยิ้ม ถูกใจเสียจริงครบครันกว่าใคร ครบเครื่องเรื่องเล่าเอ็มวีมากมาย
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบาลานซ์ตราโฟร์เอสเฮิร์บ
มีให้ดังใจชุมทางฮอตโชว์ โชว์โดนโดนเรื่องเล่าเด็ดเด็ดเพลงเพราะเพราะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะพบกันในรายการชุมทางฮอตโชว์นะคะเจอกันทีไรนะคะน้องปิ่นก็จะนำทุกๆท่านนะคะไปเรียนรู้วิธีการดูแลตัวเองนะคะแบบฉบับของสมุนไพรไทยนั่นเองวันนี้พบกับคุณหมอเปิ้ลสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สมุนไพรไทยเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่า
กินก็ได้ทาก็ได้เป็นยาก็ได้
มันสุดยอดอ่ะ มันสุดยอดจริงๆแค่เปิดตู้เย็นอ่ะคุณก็สามารถพบกับอะไรที่มันสามารถนำมา ดูแลตัวเองได้แล้วตั้งแต่หัวจรดเท้า น้องปิ่นขอยกตัวอย่างนิดนึงอย่างคุณพ่อน้องปิ่นเนี่ยเวลาเป็นไข้ค่ะชอบเอาหอมนะคะหอมแดง
อ่าโอเค
ใช่มาต้มให้ลูกแล้วก็ให้ลูกอาบน้ำพอเราเป็นหวัดก็คือดีขึ้นหอมสบายคือมันใกล้ตัวเรามากๆวัยรุ่นหลายๆคนอาจจะคิดว่าสมุนไพรไทยแผนไทยมันมันไม่ทันสมัยเลยมันโบราณหรือเปล่ามันเข้าถึงยากแต่จริงๆแล้วมันง่ายกว่าที่คิดมากๆนะคะน้องปิ่นยืนยันและปิ่นเป็นวัยรุ่นคนหนึ่งที่ปัจจุบันนี้หลายๆอย่างน้องปิ่นพึ่งด้านนี้เลยด้านแพทย์แผนไทยด้านสมุนไพรเลยค่ะคุณหมอคะแล้ววันนี้อะไรเอ่ยคะอยู่บนโต๊ะสองตุ้ม
อืม ใช่ไหมคะ <laughs> สองตุ้ม
สองตุ้มนั้นคืออะไรคะคุณหมอคะ
คือสองตุ้มนี้ใช่ไหมคะอ่าก็เขาเรียกลูกประคบอ่าคุณน้าคุณตาเขาเรียกลูกประคบนะคะ
คุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้ว
คือก่อนที่จะไปถึงว่าเออลูกประคบมันมีประโยชน์ยังไง
ค่ะ
มันช่วยเรื่องโรคอะไรได้บ้าง ช่วยเรื่องอาการอะไรได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อย่างที่น้องปิดเปิดหัวเมื่อกี้คือเราเป็นช่องสุขภาพเนาะ คือสุขภาพเนี่ย
ค่ะ
อย่างที่บอกเมื่อกี้เรื่องของหอมแดง
ค่ะ
คือหอมเนี่ยแดงนี่ต้องบอกเลยนะว่า อย่างเป็นหวัดใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าเป็นเบบีอะค่ะ ที่เป็นเด็กเด็กเพิ่งเกิดแรกคลอดอะเขาอาบน้ำร้อนไม่ได้หรอก
อืม
เขากินไม่ได้หรอก เพราะฉะนั้นเราต้องใช้หอมแดงอะค่ะ
ค่ะ
สมัยภูมิปัญญาเนาะเขาก็เอาหอมแดงเนี่ยค่ะมาทุบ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 แล้วเขาก็พันใส่ผ้าขาวบาง
อืม
ใส่ ผ้าขาวบางเนาะ แล้วก็มัดเป็นแบบนี้ค่ะ วางไว้เหนือลม แล้วแล้วพอลมมันมา หอมแดงมันก็ระเหยออกมาจากผ้าขาวบาง เด็กเบบีก็สูดดมเข้าไป
สุดเลย
เขาก็จะทำให้ท้องไม่อ
อื
ด ท้องไม่ผูก
ม
หวัดลดอาการเป็นหวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เออ
โอ้ยอันนี้เป็นวิธีหนึ่งของคุณแม่มือใหม่ได้เลยเนาะบาง่ทีวัยรุ่นมีลูกแล้วไม่รู้วิธีนะคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีถ้าลูกเป็นไข้เนาะคุณหมอเนาะ
ใช เป็นหวัด เป็นหวัด
อ๋อเป็นหวัดนะคะมีน้ำมงน้ำมูกหายใจไม่สะดวก
เป็นหวัดเพราะว่า ใช่ใช่ เพราะว่าต้อง ต้องอย่าลืมว่าเบบีอะค่ะ คือเป็นเด็กอะ เขาจะไม่ให้กินยาอยู่แล้วเนาะเขาจะไม่ให้กินยา
ค่ะ
เพราะ เพราะว่ากระเพาะลำไส้มันบางอะ เพราะฉะนั้นจะทำยังไงให้
ค่ะ
ให้อาการท้องอืดท้องเฟ้อ หรืออาการเป็นหวัดมัน มันหายอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็จะใช้หอมแดงอย่างที่ว่านี่แหละ ลดอาการท้องอืดท้องเฟ้อได้
อืม
เพราะบางทีบอก อ้าว เด็กเบบีสี่เดือนถึงหกเดือนไม่ได้กินข้าวซะหน่อยนึง กินนมแม่
ค่ะ
แต่นมแม่นั้นอย่าบอก อย่าลืมว่าแม่ก็กิน
กินนั่นนู่นนี่มา
โปรตีนเข้าไปเออเข้าไปแล้วเด็กก็ดูดนมเข้าไปก็ทำให้เด็กท้องอืดได้มันหอมแดงมันก็ช่วยเรื่องของอาการ
อืม
ท้องอืดท้องเฟ้อได้
อืม
หรือแม้แต่นอกจากหอมแดงแล้วใช่ไหมคะ กะเพรากะเพราอะค่ะกะเพราที่เราใช้กินผัดกะเพราอะนะคะแต่เขาจะใช้กะเพราแดงเนาะเพราะเขาบอกว่ากะเพราแดงเนี่ยมันมันช่วยในเรื่องของยาเหมือนกันค่ะเขาก็ขยี้ขยี้ขยี้เสร็จเขาก็ให้มันมีน้ำมันหอมระเหยเขาก็มาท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 ้องเด็ก
ค่ะ ค่ะ อืม
มันก็ช่วยในเรื่องของท้องอืดท้องเฟ้อได้
ค่ะ
ปัจจุบันเมื่อก่อนเขาจะใช้มหาหิงใช่ไหม
อืม
รู้จักมหาหิงไหมลูก
รู้จักค่ะรู้จัก
เออไอสี
ทารอบๆท้องสีแดงๆหน่อย
ทาล็อกสะดือเออสีม่วงๆอ่ะนั่นน่ะ
อ่า สีแดงๆมาจากไหนเนี่ย
เขาก็จะมาทาใช่ไหมคะมันก็จะช่วยในเรื่องของเอ่อลดอาการท้องอืดท้องเฟ้อได้อย่างเงี้ยค่ะเออ
ค่ะ อื มโอเคค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะคุณหมอเปิดหัวมาให้แล้วนะคะเกี่ยวกับการ ดูแลตัวเองแบบว่าเวลาในเรามีอาการหายใจไม่ออกเป็นไข้มีน้ำมูกอุดตันก็นั่นแหละหัวหอมใช้ได้เลยนะคะแต่ว่าช่วงหน้านะคะเราจะมาแวะพูดคุยกันถึงสิ่งที่วางอยู่บนโต๊ะเรานิดนึงไม่ใช่หนังยางนะคะเพราะว่าหนังยางเราพูดกันไปแล้วนะคะแต่ว่ารูปประคบสองตุ้มนั้นนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาพูดคุยกันต่อค่ะมาค่ะคุณหมอค่ะในช่วงนี้สิ่งที่วางอยู่ตรงหน้าของพวกเรานั้นคือ
เฉลยก็คือลูกประคบ
นั่นก็คือลูกประคบคุณหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วเจอพบเจอได้บ่อยมากตามร้านต่างๆห้างสรรพสินค้าหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะทำไมมันถึงเป็นยังยังเป็นที่ยอดฮิตยอดนิยมอยู่ถึงทุกวันนี้อะคะคุณหมอคะ
ใช่ ค่ะลูกประคบหรือเรียกหรือเขาเรียกอีกอย่างหนึ่งนะลูกว่าหมอน้อย
ค่ะ หมอน้อย
หมอน้อยทำไมถึงเรียกหมอน้อยอ่ะมันเรียกหมอใหญ่ไม่ได้หรอ
ทำไมอะ
<laughs> เขาบอกว่าถ้าเราอย่างหนูปวดเนี่ยหนูไม่ชอบนวดอะค่ะหนูเจ็บ
อืม
เราก็เอาลูกประคบเนี่ยค่ะไปนึ่งใช่ไหมเราก็มาประคบมันก็จะฟินหา
ค่ะ ก็เหมือนเป็นคุณหมอตัวเล
ย ใช็
กๆอยู่กับเรา
่ใช่โอ้โหลูกประคบนี่สรรพคุณมันเยอะประโยชน์มันมากมายเลยประคบหน้าก็ได้ประคบได้หมด
หัวจรดเท้า
ได้หมดแต่ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นนะน้องปิ่นเราก็ต้องมารู้ก่อนว่าในลูกประคบเนี่ยมันมีอะไรบ้าง
ค่ะเยอะไหมคะในนั้น
โอ้ประมาณสิบตัวนะลองนับนะอันที่หนึ่งไพร
อ่า ไพรไพรช่วยเรื่องอะไรคะ
ไพรลดอาการปวดเมื่อยรู้จักไพรไหมเดี๋ยวไปอินเสิร์ตไพรนะคะ
คุณหูค่ะ คุณหูแต่จำภาพไม่ได้ว่าไพรคือลักษณะประมาณไหน
ไพรมันจะเป็นหัวเหลืองๆหัวเหลืองๆ
เป็นเป็นเป็นพืชหรือเป็น
เป็นไม้เป็นไม้อ่าเป็นหัวเป็นตระกูลหัวที่อยู่ใต้ดิน
อ๋อค่ะ
เหมือนกับขิงข่าอ่า
อืมมีรากเหรอคะ
มีรากค่ะตัดรากนะคะนั่นคือส่วนประกอบของของลูกประคบนะอันที่หนึ่งคือไพร
อืม ค่ะ ค่ะ
หัวไพรนะหัวไพรเพราะว่าเอ่อทำไมถึงต้องเป็นไพรเพราะว่าไพรนี้มันสรรพคุณแก้ปวดเมื่อยเพราะฉะนั้นเราต้องเอาไพรเป็นตัวหลัก
ค่ะ
ตัวที่สองก็คือขมิ้น
ขมิ้น
ขมิ้นชัน
ค่ะ
ไม่ใช่ขมิ้นขาว ต้องเป็นขมิ้นชันก็คือสีส้มๆทางใต้ที่คนใต้เขาชอบเอามาใส่แก
ขมิ้นชันก็คือเป็นสีเหลืองอ่า ทำไปทำแกง
งรู้ยัง
ทำไมพวกเรา <laughs> ประสานเสียงกันแบบเข้าขากันสุดๆเลยค่ะคุณหมอ อ่ะตัวที่สองก็คือขมิ้นชันนะคะ
ขมิ้นชัน
อย่างขมิ้นชันมันมีประโยชน์ยังไงอะคะ
โอ้เป็นขมิ้นชันเหรอลูกมันก็คือแก้กระเพาะ ท้องอืดท้องเฟ้อแต่ว่าทำไมคนใต้
อืม ค่ะ
กินเผ็ดแล้วไม่เป็นโรคกระเพาะเพราะอะไร
ค่ะ ค่ะ เพราะว่านี่ไงคะ
เขาใส่อะไร
เขาใส่ขมิ้นชัน
ขมิ้นช
พอกินัเสร็จแล้วก็ปูดปาดเรอเอะขับถ่ายต่าง
น ถูกต้องเพราะเราบอกว่าทำไมคนใต้ไม่เป็นโรคกระเพาะเพราะว่าอาหารของเขาทุกชนิดมีขมิ้นไม่ว่าจะเป็นแกงเหลืองไม่จะเป็นปลาทอดขมิ้นถูกไหมลูกพ่อหนูบอกเมื่อกี้เราถามกันแล้วว่าหนูที่ไหนคุณพ่อเป็นคนใต้ถูกไหมอ่า <laughs> ใช่ไหมทำอาหารอร่อยนั่นเดี๋ยววันหลังต้องเชิญคุณพ่อมาออกรายการ
ๆค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ปลาทอดขมิ้น ใช่ค่ะ คุณพ่อทำอาหาร ใช่ ใช่ไหมให้คุณพ่อมาทำเพราะว่าในนั้นมีแต่สมุนไพรทั้งเพเลย
เอ ออย่างเงี้ยลูกเพราะฉะนั้นบอกว่าอ้าวขมิ้นขมิ้นแล้วนะ
อ่ะไพรและขมิ้นและต่อไปค่ะ
ขมิ้นแล้วนะ ต่อไปใบมะขามรู้จักใบมะขามไหม
ใบมะขาม
มะขามอ่ะมะขามที่เรากินมะขามเปียกมะขามน่ะ
เอ่อ รู้จักค่ะ
มะขามหวานน่ะ
มะขามก็เป็นหนึ่งในวัตถุดิบในการทำแกงเหมือนกัน
ถูกแต่เราแต่เราทำลูกประคบเราจะไม่เอาตรงเนื้อมะขามลูกเราจะเอาใบมะขามอ้าวทำไมถึงใช้ใบมะขามล่ะคะหมอเปิ้ลทำไมไม่ใช้เนื้อมันล่ะคะใบมันจะมีเลือดของกลิ่นหอมเหมือนกัน
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วเขาบอกใบมะขามเนี่ยมันจะทำให้เวลาเราความร้อนที่จากลูกประคบไปมันเปิดลูกมงคลออกมา
ค่ะ
ขมิ้นขมิ้นไพลมันก็ซึมลงไปใบมะขามมันก็ซึมลงไป
อืม
มันก็จะแก้ปวดไม่กลมกล่อมกันอยู่ในนั้นเอื
อ
อ
ม
ใบมะขามแล้วผิวมะกรูดเห็นไหมวนมาผิวมะกรูด
ค่ะ อ่า
ผิวมะกรูดก็คือสีแล้วนะ
ค่ะ
ก็คือเรื่องของ volatile oil กลิ่นหอมอืม
อื มอย่างใบมะกรูดจะได้เรื่องของกลิ่น
กลิ่น
ใช่ไหมคะ
ใช่
น้ำมันหอมระเหยขึ้นมาเลยอ่ะเราสรุปกันหน่อยตอนนี้ได้สี่อย่างและสำหรับ
อืมใช่
เอ่อวัตถุดิบที่อยู่ในลูกประคบหนึ่งก็คือไพร
ลูกประคบ ไผ่
สองก็คือขมิ้นชันจะต้องเป็นขมิ้นชันเท่านั้นไหมคะ
ขมิ้น ต้องเป็นขมิ้นชันค่ะขมิ้นขาวไม่ได้เพราะขมิ้นชันบอกแล้วมันลดอาการอักเสบทำไมทำไมเวลาเณรเวลาพระโกนหัวหรือพระทำไมเขาต้องใช้น้ำขมิ้นมาทำเพราะว่า
อ่า อ่า อืม
ใบมีดมันบาดมันจะทำให้สมานแผล่
อา
นะเห็นไหมอืม
ที่สามก็คือใบมะขามนะคะสี่ก็คือเปลือกมะกรูด
ผิว
ผิวมะกรูดนะคะและช่วงต่อไป
อืม
เดี๋ยวมาพูดคุยกันต่อว่าวัตถุดิบที่มันอยู่ในลูกประคบเนี่ยมันมีอะไรอีกบ้างค่ะช่วงหน้ามาพูดคุยกันช่วงนี้พักฟังเพลงก่อนค่ะมาพูดคุยกันต่อนะคะเกี่ยวกับองค์ประกอบที่อยู่ในลูกประคบนะคะเห็นตุ้มจิ๋วแค่นี้แต่ด้านในคืออัดแน่นไปด้วยสมุนไพรใช่ไหมคะหมอเปิ้ลคะผ่านไปแล้วช่วงที่แล้วสี่อย่าง
ใช่ สี่แล้วใช่ไหมคะไปไปถึงผิวมะกรูดแล้วใช่ไหมคะลูก
สี่แล้วค่ะ ผิวมะกรูดแล้วค่ะ
ตะไคร้
ตะไคร้
ตะไคร้มีสองแบบนะ
ค่ะ
เป็นตะไคร้บ้านกับตะไคร้แกงตะไคร้บ้านกับตะไคร้หอม
ค่ะ
ตะไคร้หอมต้นมันจะเป็นสีแดงๆตะไคร้บ้านก็คือที่เราใส่ต้มยำ
ต้มยำ
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเอาตะไคร้ไหนมาทำละหมอเอาตะไคร้แกงค่ะอ้าวทำไมไม่เอาตะไคร้ไม่ใครเอาตะไคร้หอมล่ะคะ
ค่ะ ค่ะ
ตะไคร้หอมมันไม่มีน้ำมันมัน มันใช้กับลูกประคบไม่ได้ตะไคร้หอมเขามีลักษณะของเขาคือเอาไปไล่ยุงเอาไปสกัดเป็นน้ำแล้วไล่ยุงแต่ถ้าเป็นลูกประคบต้องเอาตะไคร้แกงเท่านั้นเพราะว่ามันจะมี
อืม อืม ค่ะ อืม
กลิ่นหอมมันโอเคกว่าค่ะเพราะฉะนั้นเอาตะไคร้แกงนะเอาเป็นห้าแล้วใช่ไหม
ค่ะ อืม ค่ะ
อ่าต่อไปก็คือเราใช้บางพื้นที่เขาก็ใช้ใบหนาดอ่าใบหนาดไว้ใช้ทำอะไร
ไล่ผี
อ่า เห็นไหมภูมิปัญญาพื้นบ้านคือ ประคบบางทีประคบมารดาหลังคลอดอ้าวเขากลัวว่าจะมีปงมีผีเอาใส่ใบหนาดได้ไหมอันนี้ขึ้นอยู่กับว่าภูมิปัญญามีที่ไหนก็ใส่ไป
อ๋อ อืมแล้ว
เราไม่ใส่ก็ได้
แล้วถ้าอย่างเงี้ยมันควรใส่ไหมล่ะคะคุณหมอ
เอ่อหมอเปิ้ลไม่ได้ใส่ค่ะแต่นี้หมอเปิ้ลบอกพูดให้เผื่อว่ามีผู้ชมที่อยู่อ้าหมอมีคำถามในหัวใส่เห็นบางที่ก็ใส่มะกรูดเออใส่ใบหนาดได้ไหมอ่าได้หมดเลย
อ๋อ คุณ อืม อืมใบนา ก็ได้ มันบางทีมันก็แล้วแต่สูตรของแต่ละที่ด้วยใช่ไหมคะ
แล้วแต่ แล้วแต่แต่ว่าสิ่งสำคัญที่หมอบอกเมื่อกี้คือขมิ้นกับไพร
อืม
ขาดไม่ได้เพราะสองตัวนี้มันคือทำลดอาการปวดเมื่อยและการอักเสบ
ค่ะอืม
แต่คนอื่นจะใส่อะไรก็แล้วแต่
อืม แต่อันนี้คือสำคัญนี้คือเป็นแบบ the best ต้องใส่เยอะที่สุด อ่า
ถูกนะคะแล้วก็ มีเกลืออ้าวใส่เกลือไปทำไมหนูไม่ได้ทำต้มยำซะหน่อย
นั่นน่ะสิคุณหมอมันจะเค็มมาหรือเปล่าเดี๋ยวเป็นไตประคบไปแล้วเป็นไตทำยังไงล่ะ
เอ อไม่ใช่คือใส่เกลือไปเพราะว่าเกลือใช่ไหมคะ
ค่ะ
มันจะเก็บความร้อน
อ๋ อ
เอาเอาบอกน้องปิ่นก่อนว่าจริงๆสมุนไพรที่คุณหมอบอกมาเมื่อกี้จะทำลูกประคบแห้งก็ได้
ค่ะ
ประคบสดก็ได้แต่ที่หมอเอามาให้โชว์วันนี้คือประคบแห้งมันเก็บไว้นานเดินทางไปต่างประเทศไปญี่ปุ่นไปอเมริกาไปนู่นไปนี่
อืม ค่ะ อันนี้คือใช้ซ้ำได้ใช่ไหมคะ
ใช้ซ้ำได้เดี๋ยวหมอจะมาบอกว่าวิธีใช้ใช้ยังไงนะอันนี้คือแบ่งออกเป็นแห้งก็ได้สดก็ได้แต่ถ้าเราจะใช้มันแบบเออเห็นแบบสีเหลืองติดเลยเราก็ต้องใช้ลูกประคบสดอ่ะเดี๋ยวหมอค่อยไปบอกอีกทีนึงนะว่าทำยังไงเจอลูกประคบแห้งแล้วใช่ไหมคะอ่ะใส่เกลือเพื่อดูดความร้อนดูดพิษแต่งกลิ่นด้วยพิมเสนการบูร
ค่ะ อืม อืม อืมได้ค่ะ ค่ะ อืม
ก็นี่คือลูกประคบแล้วเอายังไงเอามาคลุกรวมกันเอาสมุนไพรทั้งหมดหั่นนะคะไพรก็ต้องเอามาตำอย่าให้
ค่ะ
ไพรตะไคร้ไพรขมิ้นเอามาตำ
ค่ะ
อ้าวมีคำถามไหมหมอหนูขี้เกียจตำกลัวแขนขึ้น
อืม
หนูปั่นได้ไหม
คุณหมอเลิศมากหนูไม่ต้องถามคุณหมอ
อ่ะหนูปั่นได้ไหม
คุณหมอยิงคำถามเองเลยปั่นได้ไหมคะ
<laughs> หนูปั่นได้ไหม ปั่นไม่ได้
มันจะไม่อะคะคุณหมอ
มันปั่นมันจะละเอียดเกินไปมันจะเป็นน้ำไหลอย่างนี้มันไม่ได้สมุนไพรมันออกหมดเพราะฉะนั้นืห้ามปั่นเด็ดขาด
อ๋อ ค่ะ อ ม จะต้องตำเท่า
ตามโคกพอหยาบพอหยาบ
นั้น ค่ะต้องพอหยาบด้วย
พอหยาบ พอหยาบอย่าละเอียดนะเห็นไหมืคะไปปั่นมันบอกโอ้หนูไม่อยากปั่นหนูหนูไม่อยากตำหนูปั่นได้ไหมไม่ได้ต้องนี่ไงออกกำลังกายมือเมื่อยเสร็จก็มาประคบซะ
อ ม ค่ะ ตำเท่านั้น ตำเท่านั้นคุณหมอแล้วเนี้ยปริมาณเหรอคะ
ตำเท่านั้น
เรากะเอาเองเหรอ หรือว่าเราควรมีชั่งตวง
อ่าเป็นคำถามที่ดีมากคือลูกประคบเนี่ยนะถ้าเกิดว่าเอาทุกคนถามอ้าวคุณหมอคะถ้ามันแห้งไผ่มันแห้งมันตำยากมากเลยนะไผ่แห้งอย่าตำต้องบดแต่ถ้าเป็นสดคือตำถ้าเป็นแห้งต้องเอาไปบดไหมตรงข้ามกันนะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นสมุนไพรลูกประคบสดต้องตำถ้าเป็นลูกประคบแห้งต้องเอาไปบดไม่งั้นมันื
ค่ะ อ ม
มันตำไม่ได้เพราะว่าไผ่ เอาไปตากแดดมันแห้งตำโอ้ยทั้งวันทั้งคืนมันจะแหลกไหม
ค่ะ
ปริมาณใช่ไหมลูกเพราะฉะนั้นในลูกประคบหนึ่งลูกนี้นะคะ อันนี้หนักประมาณถ้าลูกประคบแห้งหนักประมาณสองขีด
ค่ะ
สองขีดถ้าลูกประคบสดหนักประมาณครึ่งครึ่งกิโล
อืม ทีนี้วิธีการทำมีเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ค่ะ วิธีการทำเรามีเดี๋ยวเราไปคุย
อ่า เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาพูดถึงวิธีการทำลูกประคบแหนมตุ้มอันนี้กันนะคะ ช่วงหน้าค่ะ
ชุมทางฮอตโชว์
เรายังพูดคุยนะคะกันถึงเรื่องนี้เลยค่ะ หมอน้อย หมอน้อยประจำบ้านทุกบ้านแทบจะต้องมีนะคะ แทบจะเป็นอะไรที่สามัญประจำบ้านจริงๆ แต่อย่างที่คุณหมอบอกนะคะ มันมีสองประเภท อันนี้หนูก็เพิ่งรู้อีกแล้ว หนูนึกว่ามีอันนี้อย่างเดียว มีแบบสดด้วย
ใช่ค่ะ
เหรอคะ แล้วมันใช้งานยังไงแตกต่างกันยังไงบ้างอะคะคุณหมอ
คือสดกับแห้งใช้เขาเรียกว่าประโยชน์ของเขาเหมือนกันแหละค่ะแต่มันต่างกันที่ว่าของสดเนี่ยมันก็จะหอมมันจะเก็บได้ไม่นานเนาะคือถ้าเราใช้ทุกวันเนี่ยถ้าเราใช้ทุกวันนะคะลูกประคบสดนะถ้าเราใช้ทุกวันเราเอาเอามานึ่งก่อนนะลูกนะต้องเอาไปนึ่งก่อนให้ประมาณสักสิบห้าถึงยี่สิบถึงครึ่งชั่วโมงให้ให้มันมีความร้อนพอร้อนเสร็จเราถึงจะเอามาเทสกับท้องแขนเราเป็นเราถึงจะมาประคบถ้าลูกประคบสดเราประคบอยู่แล้วว่าความเหลืองของลูกประคบอ่ะที่มันมาติดตัวเราอ่ะมันหมดไปทิ้งไปเลยนะอย่าเอามาใช้เพราะว่าเราอยากได้ตัวยาที่อยู่ในสมุนไพรก็คือไพลกับขมิ้น
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
เราไม่ต้องการความร้อนเราต้องการตัวยาถูกไหมคะเพราะฉะนั้นที่หมอเอามาวันนี้คือลูกประคบแห้งเขาบอกคนอ้าวทำไมสีสองสีนี้ไม่เหมือนกัน
นั่นน่ะสิคะ ขนาดก็ต่างกัน
ขนาดก็ต่างกันมันอยู่ที่ความถนัดความของเราอยากจะไปใช้ตรงไหนื
อ ม
เออถ้าเกิดเราอยากใช้อันใหญ่พื้นที่ตรงหลังมันเยอะถ้าตรงนี้ก็แบบเออประคบหน้าลูกเล็กๆหน่อยไหมเวลาไปสปาก็จะมีลูกประคบเล็กๆให้หนูไปผ้านะคะต้องบอกเรื่องของผ้าก่อนผ้านี่ต้องใช้ผ้าก็สำคัญต้องผ้าใช้ผ้าที่เป็นผ้าที่มันมีรูอย่างเงี้ยค่ะผ้าขาวม้าแบบนี้ได้
ค่ะ ค่ะ ผ้าก็สำคัญใช่ไหมคะ อืม
ผ้าดิบได้แต่จะใช้ผ้าที่มันผ้าห่มหรือหนาๆอันนี้ไม่ได้ต้องเป็นผ้าดิบเวลานึ่งตัวยามันจะซึมออกมาหอมมันมันมีมันมีรายละเอียดเนาะถามว่าถ้าลูกประคบแห้งซื้อมาแล้วหมอจะไปใช้ยังไงจะไปนึ่งเลยได้ไหม
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ไม่ได้
ต้องทำยังไงคะ
ต้องเอาป๊อกกี้ฉีดหรือเอาลูกประคบแห้งเนี่ยไปแช่น้ำก่อน
อืม
ให้มันเปียกให้ประมาณสักสิบห้านาทีเพื่อที่จะได้ดึงตัวยาที่มันอยู่ในลูกประคบอ่ะเวลาเราไปนึ่งสีเหลืองตัวยามันจะออกมาหมอบอกแล้วว่าการประคบเราไม่ต้องการแค่ความร้อนอย่างเดียวเราต้องการตัวยาที่มันอยู่ในลูกประคบด้วยเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
ต้องเอาไปแช่น้ำให้มัน
ได้มาอย่าเพิ่งใช้นะคะแกะออกมาอย่าเพิ่งใช้เอาไปแช่น้ำก่อน
ไปแช่น้ำก่อนในลูกประคบแห้งนะต้องไปแช่น้ำก่อนประมาณสักสิบห้าหรือยี่สิบนาทีให้น้ำมันซึมเข้าไป
อ่า ค่ะ แล้วมันจะไม่ออกมาหมดเหรอคุณหมอ
ไม่ออกค่ะเพราะมันไม่ผ่านความร้อน
อ๋อ
มันต้องผ่านความร้อนนะคะเพราะฉะนั้นประคบตรงไหนก็ประคบบริเวณที่เราต้องการเมื่อยตรงไหนคอตรงไหนขาแขนใช่ไหมคะขอโทษนะคะถ้าเกิดเรานั่งอยู่ทีวีเราปวดขาเรายืนนาน
ค่ะ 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 ใส่ส้นสูงส้นสูง
ไหนส้นสูงเราก็นึ่งเสร็จแล้วก็
ปวดน่อง
ปวดน่องเราก็ประคบเองได้หมด
ค่ะ
แล้วลูกประคบร้อนๆทีหนึ่งเราต้องสะบัดข้อมืออย่างนี้นะคะ
อืม
เราจะแช่แบบนี้นะ
ไม่ได้เหรอคะ
เดี๋ยวมัน burn
อ๋อ
เออเดี๋ยวมัน burn เราค่อยๆค่อยๆเออเราค่อยๆประคบหรือหรือบางคนโอ้โหเมื่อยหน้าพูดมากยิ้มมากทั้งวันโอยสอเนี่ยเมื่อยเอาลูกประคบเล็กกว่านี้นิดนึงหรือลูกนี้ก็ได้เล็กไปนึ่งเหมือนกันหนูก็มาประคบแถวหน้านี้ค่ะโอ้ยมันฟินยิ่งทำให้แม่ให้พ่อหรือให้คนที่เรารักนะโอ้ฟินอืม
นี่ไงเห็นไหม ห้ามแช่ ค่ะ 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 เนอะ เป็นการผูกสัมพันธ์ในครอบครัวอีกต่างหาก
ใช่ ใช่
นะคะคุณหมอคะอันนี้ผูกรักได้ด้วย
ผูกรัก ผูกรัก
ลูกประคบนะคะ
เออ
อันนี้ในกรณีของแบบแห้งและแบบเปียกเหรอคะถ้าจะเริ่มต้นใช้นี่ต้องทำยังไงบ้างคะ
อ๋อถ้าแบบสดใช่ไหมลูกถ้าแบบสด
เออแบบแบบสดค่ะ
แบบสดเลยเราก็ไม่ต้องทำอะไรกับแบบสด
อืม
ได้มาปุ๊บก็นึ่งได้เลย
อืม
นึ่งนึ่งเหมือนต้องมีซึ้งเนาะมีน้ำข้างล่างแล้วก็มีซึ้งขึ้นมาแล้วก็เอาไปนึ่งแล้วก็ให้มันร้อนเหมือนกันแล้วเราก็มาประคบเหมือนกันค่ะมาประคบสิ่งที่ต้องการต้องการตรงไหนประคบตรงไหนได้หมดบ่าเบอร์คอแขนขาเหมือนหมอน้อยเลยคือเราไม่ต้องไปนวดเห็นไหมสปาดังๆโห
ค่ะ อืม ใช่
นวดอย่างเดียวเท่านี้ถ้านวดกับประคบต้องกี่บาท
ก็อัพบวกขึ้นมาอีก
อัพบวกขึ้นไปนะคะเนาะกี่บาทกี่อะไรก็ว่าไป
อืม ทั้งๆที่จริงๆแล้วอ่ะเราทำเองได้ไม่ได้ยากเลยแล้วสมุนไพรแต่ละอย่างก็ดูไม่ได้ไม่ได้หายากด้วยนะคะแต่อย่างไพรอย่างเงี้ยมันมีขายทั่วไปไหมคะนิ้งปิ่นไม่ไม่ทราบเลย
ไม่ยาก ใช่ มีขายตามท้องตลาดทั่วไปเลยค่ะแต่ว่าจะหายากนิดนึงเนาะบางทีในตลาดสดก็มีมีมีได้แต่ส่วนใหญ่เราจะไปซื้อตามคนเฒ่าคนแก่น้องปิ่นเคยเห็นไหมลูกอยู่ตามสะพานลอยท
อื ม อืม อ่า ค่ะค่ะ ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ี่เอาทั้งมะขามป้อมเอาเอ่ออะไรต่อมีอะไรอยู่ตรงนั้นเต็มไปหมดเลยนั่นแหละไปซื้อได้เลย
ใช่ ใช่ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้อะไรอะไรมันก็ง่ายขึ้นเนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็มีแบบนี้แล้วสำเร็จรูปแล
ใช่ สำเร็จ้รูปไปเจอกันที่งานมหกรรมสมุนไพรแห่งชาติ
ว ถูกต้อง
ครั้งที่ยี่สิบเอ็ด
หรือถ้าไม่อยากซื้อสำเร็จรูปอยากทำเองแต่หาสมุนไพรยากเหลือเกินก็ไปที่งานนี้น่าจะมีสมุนไพรทุกอย่างเลย
มีเลยค่ะงานสมุนไพรแห่งชาติครั้งที่ยี่สิบเอ็ดวันที่สามถึงเจ็ดกรกฎาคม
อ่า
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะที่ Impact เมืองทองธานีค่ะ
ค่ะแต่ประโยชน์ของเขาน่าจะยังไม่หมดเท่านี้หรอกยังต้องมีอีกเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาล้วงแงะแกะเกากันอีกนะคะว่าไอ้ไอ้ก้อนเนี่ยหมอน้อยเนี่ยมันมีประโยชน์อะไรอีกบ้างช่วงหน้าค่ะช่วงนี้พักฟังเพลงก่อนค่ะยังอยู่กับคุณหมอเปิ้ลแล้วก็น้องปิ่นนะคะในช่วงสุดท้ายนะคะเราพูดถึงข้อดีที่มันมากมายมหาศาลของเขาไปอย่างเยอะแยะมากมายแล้วนะคะแต่ใดๆมีข้อดีก็ต้องมีข้อเสียและข้อควรระวังใช่ไหมคะคุณหมอคะ
ใช่
อย่างเช่นเนี่ยควรมีข้อเสียข้อระวังอะไรบ้างคะ
ก็คือว่าลูกประคบเนาะเขาเรียกหมอน้อยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มันก็ช่วยในเรื่องของ ปวดเมื่อย ปวดตามร่างกาย ปวดขา ปวดนู่นปวดนี่ หรือว่าคนที่ติดเตียง
ค่ะ
คนที่หัวไหล่ติดข้อติดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีข้อห้ามเนาะ
อืม
ห้ามเลยนะ คือห้ามเลยนะ ห้ามใช้กับคนที่มีบริเวณที่มีกระดูกแตกหัก เช่น แขนหัก
ค่ะ
ประคบขาได้ไหม ได้ เพราะขาไม่ได้หัก แขนหัก
ค่ะ
อ่ะ ประคบบ่าได้ไหมได้
ได้เพราะบ่าไม่ได้หักเออ
ถูกต้องเออ อย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าห้าม ห้ามคนที่
ค่ะ
แขนหัก หรือบริเวณที่มีแผลเปิดแผลเปิดคืออะไรน้องปิ่น
อืม ก็คือเป็นแผลถลอกปอกเปิกแผลสดอย่างเงี้ยเหรอคะ
เออแผลแผลสดใช่ คือห้ามเอาลูกประคบไปประคบตรงนั้น มันจะทำให้ติดเชื้อเนาะ
ค่ะ ทำไมถึงประคบกับกระดูกที่มันแตกไม่ได้อะคะ
อ๋อมัน มัน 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 มันยังไม่เข้าที่
มันจะสมานยากมัน
มัน มันมันมันไม่ได้ค่ะ เลือด
อืม
ตรงมันแตก เลือดมันมาเลี้ยงเยอะอยู่แล้วลูก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเอาความร้อนไป มันก็ยิ่งจะทำให้อันนี้เยอะ เลือดมันมันไม่ได้มันไม่มีประโยชน์
อืมยิ่งเลือดเยอะเลือด อืม
หรือกรณีที่เราข้อเท้าแพลงที่ข้อเท้าไม่ถูก
ค่ะ
เออ เดินเดินไปพลิก เออ
เดี๋ยวนะ ขอขั้นก่อน
<laughs>
ในกรณีที่ข้อเท้าไม่ถูก
เออข้อเท้าแพลง
คืออะไร คือข้อเท้าแพลงคุณหมอ
<laughs> ใช่
เป็น เป็นคุณหมอ แพทย์แผนไทยที่ครบรสมากจริงๆนะทุกคนค่ะ
คือข้อเท้าไม่ถูกไงลูก
อ่า
คือข้อเท้าแพลง เพราะข้อเท้าแพลงปุ๊บใช่ไหม เลือดมันมาเลี้ยงเยอะ เราต้องใช้ เราต้องใช้อะไรมา มาหยุดเลือด ใช้ความร้อนหรือความเย็น
ความเย็นค่ะ
ถูก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าหนูไปเจอที่ไหนที่เขาอุบัติเหตุแล้วมันเกิดการอักเสบ
ค่ะ
เฮ้ย คุณได้ฟังหมอเปิ้ลมา มันต้องใช้ลูกประคบไม่ได้
อืม
ต้องประคบเย็นเท่านั้น
อืม ไม่ใช่ว่าเห็นแผลสด
อืม
ว้าย มีอยู่ที่บ้าน
เออ จิ้มไม่ได้
ไม่ได้
ต้องไม่ได้ ข้อเท้าแพลงก็ต้องเอาลูกประคบมา
ไม่ได้
เอา เอา เอาน้ำร้อน เอ้ย เอาน้ำเย็นมา
ค่ะ
ก่อน จนกว่าจะเลยไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือ สี่สิบแปด ชั่วโมง
อืม
จนมันโอเคเลือดมันไม่ได้ เราถึงจะใช้ความร้อนเพื่อไปให้เลือดมันไหลเวียนดี
อ
เอื
ม จากเลือดที่มันหดแข็งให้มัน
อ ใช่ ใช่เนี่ยค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือข้อห้าม
ค่ะ
ข้อควรระวังก็คือ คนที่เป็นเบาหวานประคบได้ไหม
ค่ะ
ได้ แต่ต้องระวัง ทำไมล่ะคะ เพราะว่าเขาชา คนที่เป็นเบาหวานนี่เขาจะชา เราเอาความร้อนที่ร้อนจัดๆไปวาง เขาไม่รู้สึก
อืม
แต่คนเป็นเบาหวานถ้าเราแช่ไว้อะไรเกิดขึ้น เป็นแผล
อืม
เป็นแผลแล้วเป็นไงคะ หายากไหม หายาก
ใช่
เพราะฉะนั้นคนที่เป็นเบาหวานต้องประคบด้วยความระมัดระวังเพราะฉะนั้น
อืมก็คือเหมือนเป็นการสะบัดข้อมือเหมือนที่คุณหมอบอกใช่ไหม
นอกจากสะบัดข้อมือแล้ว ถ้าเขาบอกว่ามันไม่ร้อนแช่หน่อย ไม่ได้ ห้ามไปตามใจเขา
อืม ค่ะ
ใช่ เนี่ยค่ะ หรือ
เพราะเขาได้รับรู้ความร้อนไม่เท่ากับพวกเราใช่ไหมคะ
ใช่หรือผู้ หรือผู้สูงอายุ ผู้สูงอายุเขาจะผิวหนังมันจะย่น
ค่ะ
ใช่ไหมคะ ความรู้สึกมันก็จะช้า
ค่ะ ค่ะ
อย่างเงี้ยระวัง แล้วเด็กเป็นไง เด็กเซนซิทีฟไหม ผิวหนังบาง
อืม
ประคบแล้วเนี่ย อู้ร้อนร้อนแล้ว อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยว burn อะไรอย่างเงี้ยต้องระวัง
ค่ะ อืม
นะคะ นี่คือ
อืม
เราต้องมี แล้วคนที่เป็นไข้
ค่ะ
คนที่เป็นไข้มีความรอ มีความเป็นไข้อยู่แล้ว แต่ปวดบ่าอยากประคบ เออ ระวังก่อนนะ เพราะว่าการประคบมันทำให้การไหลเวียนของเลือดมันเพิ่มขึ้น
อ้าว
เพราะฉะนั้นไข้มันจะเพิ่มมากขึ้นเห็นไหม
อื ม
เออเอาหมอ
เหมือนร้อนเจอร้อนอย่างเงี้ยเหรอคะคุณหมอ
ก็เป็นไข้เออร้อนจะร้อนเขาเรียกร้อนจะร้อนเอาหมอก็หมอบอกทีเอ่อกระดูกหักแขนหักยังประคบขาได้เลยอ้าวหนูเป็นไข้ตรงนี้หนูประคบหลังได้ไหมไม่ได้
ค่ะ เออ นั่นน่ะสิ
ไม่ได้มันไปทั้ง
มันก็คนละส่วนไงคุณหมอ
มันไปทั้งตัวมันไปทั้งตัวใช่
อื ม
ว่าอันนี้มันคือไปทั้งตัวเลยไม่ได้นะคะ
อืม มันเหมือนมันเป็นเกี่ยวกับอุณหอุณหภูมิเนาะอัน่นั้นน่ะ
ใช หรือไม่ก็อีกอันนึงก็คือคนที่เป็นไมเกรน
ค่ะ
ไมเกรนปวดหัว
ประคบอย่างนี้ได้ไหมคะเป็นไมเกรน
ได้แต่ต้องดูว่าคนนั้นเขาแพ้สมุนไพรไหม
อ
คือบางคนืเขาอาจจะได้กลิ่นปุ๊บเป็นไงลูกคนที่เป็นไมเกรนอะแสงสีเสียงกลิ่น
ม ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะ
มันมากระทบเขาปุ๊บมันก็ยิ่งทำให้เขากระตุ้นอะ
ยิ่งปวด
ปวดมากขึ้นแต่บางคนก็อาจจะชอบก็ได้ก็อยู่ที่ว่าใครชอบแบบไหน
ค่ะ อืม
ว่าเขาชอบแบบไหนอันนี้คือคือเราต้องมีข้อดีแล้วก็ข้อเสียของของเขาแต่ว่าเขาส่วนใหญ่เขาจะไม่มีข้อเสียหรอกแต่ว่าเขามีข้อห้ามเขาควรระวังในในกรณีที่เราต้องใช้กับกับคนไข้แค่นั้นเองแล้วก็โดยเฉพาะคนที่ติดเตียงเนี้ยค่ะเนาะยิ่งยิ่งต้องระวังอืม
ค่ะ อืม อันนี้น้องปิ่นอยากถามเป็นความรู้ซึ่งสาวๆหลายๆคนอาจจะเป็นค่ะคุณหมอคะก็คือการปวดประจำเดือน
อ่า
เวลาปวดประจำเดือนเนี่ยสามารถนำเขาไปวางทิ้งเอาไว้เลยได้ไหมคะ หรือว่าควรจะค่อยๆจุ่มค่อยๆกดลงไป
ได้ ได้นี่เป็นคำถามที่ดีมากคือคนปวดประจำเดือนอ่ะโอเคเลือดมันออกอยู่แล้วล่ะค่ะเลือดมันออกอยู่แล้วมันก็ไม่เป็นปัญหาแต่ว่าเราประคบได้อ่าให้วันหนึ่งให้ให้ประจำเดือนผ่านไปสักวันหนึ่งก่อนนะเพราะวันแรกเป็นปุ๊บเป็นไงลูกเลือดมันออกเยอะมาก
ค่ะ เยอะค่ะ
ไม่ทำอะไรเราก็รู้สึกปวดหัว
ใช่
เราเหมือนจะเป็นลมปวดตัวเลยนะให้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 วันแรกผ่านไปก่อน
ปวดตัวใช่ค่ะ ค่ะ
แล้ววันที่สองหรือวันที่สามเราค่อยเริ่มประคบท้องประคบหลัง
ค่ะ
ประคบขามันจะช่วยได้ดีมากเลย
การปวดม่วงปวดเมื่อยด้ว่
ใช คือลูกประคบเนี่ยมันเยียวยาเยียวยาได้ทุกอย่างเขาจึงเรียกว่า
ย หมอน้
หมอน้อยอืม
อยจริงค่ะ จริงค่ะ อันแค่นี้แต่ว่าเป็นตัวช่วยที่ดีมากๆเลย แล้วก็ควรจะมีติดบ้านเอาไว้ด้วยนะคะ แต่น้องปิ่นแนะนำนะสำหรับใครที่อาจจะมองว่าการทำเองเนี่ยมันยุ่งยากเดี๋ยวนี้ก็มีแบบสำเร็จรูปแล้วทุกที่เลย
ไปหาซื้อได้มีมี มีทุกที่มีซุปเปอร์มาร์เก็ตอะไรก็มีค่ะเออ
ค่ะแต่สำหรับใครนะคะที่อยากจะ challenge ตัวเองอยากทำเองนะคะ แต่หาสมุนไพรไม่ได้ก็แนะนำนี่เลยค่ะ ไปที่งาน
มหกรรมสมุนไพรแห่งชาติครั้งที่
มหกรรม
ยี่สิบเอ็ด นะคะวันที่สามถึงเจ็ด
อ่า
กรกฎาคมที่ Impact เมืองทองธานีนะคะ
ค่ะ ถ้าใครอยากจะไปเจอคุณหมอเปิ้ลนะคะ คุณหมอก็อยู่ที่บูธ
อาหารเป็นยา
อาหารอาหารเป็นยานะคะ ก็สามารถไปพูดคุยขอความรู้กับคุณหมอได้เลยนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะ น้องปิ่นก็มีน้ำดื่มเกษมราษฎร์วิตามิน and mineral water มอบให้คุณหมอค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วก็ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารกระชายพระตาเทพทองค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
อันนี้ก็เป็นหนึ่งในสมุนไพรที่ดีเหมือนกันนะคะอ่ะวันนี้นะคะขอบคุณคุณหมอมากๆที่ให้ความรู้นะน้องปิ่นเชื่อว่าถูกใจสาวๆมากแน่ๆเพราะว่าตั้งแต่คุณหมอมานั่งตรงนี้เราคุยกันแต่เรื่องแบบสวยๆงามๆการดูแลตัว่เองแบบสาวๆนะคะดีใจมากๆเลยแล้วก็ขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่อยู่กับพวกเราจนดึกดื่นเลยนะคะวันนี้ราตรีสวัสดิ์ค่ะบ๊ายบาย
สมุนไพรถูกต้อง ใช ค่ะ สวัสดีค่ะ
ทางฮอตโชว์